มากน้อยเท่าไหร่เหรอ
เวลาย่ำรุ่งอย่างนี้คือโอกาสทองของศิลปินรุ่นเยาว์เหล่านี้ ที่จะตักตวงสมาธิและความรู้ในการฝึกฝนวิชา และฝึกตนด้วยความมั่นคงทางจิตใจ
เราเชื่อว่าตอนเช้ามืดเนี่ย มันเงียบ มันเหมาะกับการเรียนรู้ที่สุด ถ้าครูช่างเปรียบก็คือตอนมืดเนี่ยคือเรายังไม่รู้ พอเราเริ่มมาฝึกฝนมาเริ่มเล่นดนตรี เริ่มรำพอค่อยๆสว่างเนี่ยเท่ากับว่าเราพบความรู้ใหม่ๆ
บ้านเรียนละครมรดกใหม่ เป็นการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ผ่านแนวคิดใช้บ้านเป็นที่เรียน โดยครูและผู้เรียนรู้กินอยู่ร่วมกันเหมือนครอบครัวใหญ่ ทำให้การเรียนการสอนมีความใกล้ชิดผูกพัน เพราะทั้งครูและศิษย์ต่างเชื่อมั่นว่าการได้ล่วงรู้อุปนิสัยใจคอกัน จึงสามารถถ่ายทอดการแสดงต่างๆออกมาได้ดี เช้าตรู่อย่างนี้ เด็กๆต้องเอาชนะความง่วงเหงาหาวนอน เพื่อมาฝึกร้องเต้นและท่องตำรากันตั้งแต่เช้า ทั้งการร้อง การรำ การเต้น ล้วนถูกสอดแทรกไปด้วยความรู้ โดยเฉพาะความรู้ทางภาษา ที่คณะละครพบว่าเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับการใช้ชีวิตในอนาคต
Fun have I had not had.
นอกจากได้ดนตรีเรายังสามารถได้เรียนภาษาอังกฤษ ภาษาไทยสังคม ในเรื่องเกี่ยวกับดนตรีผ่านดนตรีได้เลย คือเราร้องเพลงภาษาอังกฤษ แต่งเพลงกันเองเป็นภาษาไทย เอากลอนไทยมาทำเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากกว่าความรู้วิชาการ เด็กๆที่เคยผ่านความกร้านของชะตากรรม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัว ปัญหาทางคดีความ ปัญหาเรื่องความอัตคัดขัดสน ถูกกล่อมเกลาอย่างนุ่มนวลด้วยละครเพลง
คือหนูเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองค่ะ อยากได้อะไรก็คือต้องได้ อยากจะได้อันนี้ต้องได้อันนี้ คือ ที่บ้านตามใจเงี้ยค่ะ แต่พอมาอยู่ที่นี่มาทำดนตรีแล้ว ครูสอนพี่ๆเขามาสอนเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ สงบลง
คือว่าตอนแรกๆก็ มันก็ยังติดอยู่กับตรงที่ว่าเฮ้ยเราต้องเรียน เป็นข้าราชการนะทำงานในบริษัทหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเพื่อจะมีเงินเดือนมาเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาอยู่ที่เนี่ยมันได้รู้ว่าจริงๆสิ่งที่มัน สิ่งพวกนี้มันไม่ต้องจำเป็นนะคะคือมันเป็นเหมือนกันว่าอุปมาอุปไมยกันมาเรื่อยๆจนเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งแต่พอเรามาอยู่ที่เนี่ยมันไม่จำเป็นต่อชีวิตชีวิตเราคือต้องผจญภัยต้องมีประสบการณ์ต้องได้เรียนรู้ต้องได้เจอกับคนที่ มีความรู้ให้ความรู้กับเราเจอคนหลากหลายอย่างเงี้ย
ค่ำคืนนี้เป็นโอกาสในการพิสูจน์ความสามารถอีกหน เมื่อโรงละครช้างของพิเชษฐ์กลั่นชื่น ศิลปินร่วมสมัยระดับโลกของไทย ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากกระทรวงวัฒนธรรมและการสื่อสารของประเทศฝรั่งเศส ได้เปิดโอกาสให้เด็กๆจากคณะมรดกใหม่ มาโชว์ความสามารถอันหลากหลาย ทั้งร้องเต้นเล่นละคร การซ้อมอันหนักหน่วงที่ปนเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและรอยน้ำตาเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่สอนให้เด็กๆรู้ว่าชีวิตก็ไม่ต่างอะไรจากละครหรือโน้ตเพลง ดีชั่ว สูงต่ำ สุขสม ทุกข์ตรม ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบที่สามัญยิ่งของชีวิต ประสบการณ์ร้ายๆที่ผ่านพบ ผ่านมาแล้วจักผ่านไป โลกยังมีมุมละไมและทางเลือกใหม่ๆให้ชีวิต หากยังมีเพลงและละคร
มีทั้งความหวังและกำลังใจ มีสิ่งนี้ได้เพราะครูสอนดี